สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงเด้อพอๆกันคือเก่าพี่น้องซองน้องพายุ พอกันยามแลงพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อได้บ่นี่หากลงคลิปไปแล้วรีบคลิปหนึ่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนี้ก็ลาบปลาพี่น้องเอ้ย <coughs> เขาเอามาขัว เวลาเขาเอามาขัว เด้มันก็จะเป็นก้อนเป็นก้อน ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นกระมุน อันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบแข็งๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องใครอยาก สุก ไก่สุกเลยนะพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาไปก่อน มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้องกันเด้อ กินข้าวแลง กินข้าวแลงนำกัน ลาบปลา บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยอัดไว้สักก่อน เพื่อขัว อันนี้เขาก็แต่งผ้าขาวไว้ อันนี้เพิ่นจงไว้ให้พอมียันหาเพิ่นอยากเนาะ ลาบ ลาบบ่ทันได้ขัวตัวนี้นะ อันนี้ลาบบ่ทันได้ขัว อันนี้แจ่วขี้ปลา อันนี้ต้มก้างปลาพี่น้องเอ้ย <coughs> ต้มหัวปลา ใส่หมดแดงพี่น้องนะ มาเด้อพี่น้องใครอยากแซ่บๆน้องกันเด้อ อันนี้รอถาผัก ผักให้ไม่มีให้ไม่มีเพิ่นนั้น เก็บมาเยือนเพิ่น มีแต่รอถาลาบสุกแล้วถือว่า ลงมือกันพี่น้องเอ้ย อันนี้แจ่วตัวนี้ขี้ปลาเนี่ยเพราะว่ามันมีแต่มันดิพี่น้อง มันสิออกขมๆในหนึ่งแต่ว่าโตโตขี้แบบมีขี้ดินอีหยังเขาก็บ่ใส่นะเขาเอาแต่เอาแต่ แบบมันมีสะอาดแน่เขาก็ล้างให้มันสะอาดเขาจะเอามาขัว ขัวซะก่อน แล้วเอาพริกลง ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่ เกลือแป้งนัวใส่หอม <coughs> รอพี่น้องรอถากิน เด็กๆทางนอกก็รอถา กะสีกินข้าวกะสีวุ่นวายแน่เด้อพี่น้องเอ้ย วุ่นวายจักน้อยหนึ่ง กะบ่น้อยแหละพี่น้องสองคนเด็กๆสองคน วุ่นวายเกิดขึ้น <laughs> เอ้ ไอ้เกี้ยวกับจักสิได้ไปส่งมือได้แหละ ถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้อยากเมื่อเพิ่นว่า ยัน จักยามได้แหละพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยไอ้เกี้ยวก็ดิ สุกแล้วพี่น้อง ก็เออเออเออ ก็สิเป็นแบบนี้ โอ้ย ว่าสิเอาออกเป็นก้อนเป็นก้อน คันเฮาเฮ็ดนั่น บ่เป็นก้อน เป็นอัน <laughs> เป็นแล้วแล้ว มาเด้อพี่น้องพะยาก นี่ นี่พี่น้องเอ๋ย ยังได้กินฮอดมื้ออื่นเช้าได้นี่ นี่ อันนี้ก็แซ่บเห็นแซ่บเฮาน่ะมักขูดเอา เป็นแผ่นๆ อันนี้ก็ จงไว้มื้ออื่นเช้า เด้พี่น้องมาเด้อ พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ เรียบร้อยพี่น้อง ควันตะตวดตะตวดเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ เด้อแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บจ้า อืม รอถากินพี่น้องรอถาแม่มีกับพ่อมีมาเพิ่นกำลังอาบน้ำ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อบาดนี้พร้อมหน้าพร้อมตา นานๆที่จะได้ จะได้ถ่ายกินข้าว
บ่
หัวลากขึ้นมา
อ้าวตุ้มจังคือเต็มจูนปูนแท้น่ะ
อืม ไว้เต็มจุนพูนเลย
ก้าง
แซ่บแท้นี่
อีหยังอันนั้นนะ
ก้างอันนี้
หนึ่งมัน
เออ
สบายดีพี่น้องล้างไง
ซะบ่ โอ้
สบายดีพี่น้อง
เมตาเพิ่นได้มันอันยังก็มันอีเหิมต้องมันอีเพิ่มบ่
มันเลยเด้ แม่
ให้เอามาเอาไว้เลย
อย่าแซงมันมาคุดเอาเป็นกระสอบ
อุ้ยใส่ป้า
ไปนะไปไปขุดปะ
หน้าหญ้าน่ะ
เอาเฮ้ยเฮาเฮา
เอามาใส่
เด้
ว่าไป
ในปูเงาหนึ่งแน่ขางหัวเจ้านี่เลยในบ่อนพวกบังมินี่
เต้งว่าไปขุด
ไปยังลูก
เอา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 โจร
อย่ากินมันเอาให้
เต้งเต้งว่าเฮ้ย
ไปบ่ไปขุดจังมือไปบ่
ไปดูอ่ะ
โจร
สิพาไปฮะ
เขาพอแล้วหมูพริก
ไอ้แก้ว
โอ้ยให้พ่อเขามีปลูกทามา
อย่าบังกล้องแม่ก็ต้อง
ป้าโต
พริกนั่น
อืม
สิพาแม่มีไปขุดมันพี่น้องไม่มันนี่ล่ะ
กินกับหยัง
อ้าว
บ่เอาหลายนะสองคนคงสอบเอามาปั้นกันฮะ
กินกับหยัง
ปลาปลาละ
เออ
อันบริว่าพูดได้หัวจะ ฝึกเขาจะเขาบอกกัน
นั่นนั่นไปนะมืออื่นไป
อืออีลีเด้อเฮ้ยหัวซ้ำนี่ซ้ำนี่
มืออื่น นี่มืออื่นเนาะ
อย่าแซงนะมาคุดเอานั่น
ฮะ
มันบ่แซ่บหัวใหญ่
โอ้ยอย่าว่าแซ่บบ่แซ่บคอยสิเอาหัวใหญ่นะ
มันเป็น บ่ มันมันเป็นอันนั้นมันเป็น
ฮะ
อย่าแซงนั่น
มันมีเป็น
ซ่องกัน ซ่องกันเฮ้ย
คุดเอาสิไปอ่ะนะ
บ่ได้ปลูกบักพริกเนาะ
บ่บ่มาพี่ให้พวกเขามีปลูกขามือเดียวนะเศร้าหาเพลงก็มาไปแต่เศร้า
อะตัว
บ้านก็เศร้าแล้วไปโลดเพลงก็มา
อยู่ว่าพักกันลงป่าบ่เนาะ
บ่ลงบ่ลง
อะตัวบ่ลง
โอ้ยแต่ปลาขี่ต้นไปหาหมังไม้
ขนาด ว้าตัวบ้านขยองผู้ใด
โอ้ยบ้านเขายองมาแหละ
บ่
โอ้ยขึ้นมานี่ก็ชีวิไลไปทางนั้นกับ
อืมหน้าแม่ไทย
ห้วยผู้ผู้ใด
ฮะ
หน้าห้วยผู้
แถวหน้านั่นก็บ่อึดอ่า
หน้าแม่ไทยนะกา
ไม่ยายเราไปหาปลูก
เพื่อบังหนังนั่น
คันเห็นหมากอันนั้นเอาแล้วเด้อหมากเดือไก่โลละสามสิบห้าพัน
นับไปไหม
อยู่ใช้สามสิบห้า
เขาจะมา
เรามาซื้อ
นับไปเลย
ใช้มาซื้อ
ซื้อขี้ซี่
เราไปซื้อที่ที่นี่
ตาเตี้ย
นี่โลสี่สิบแห้ง
นิสัย
นี่นางอินมันนางแตะน่ะ
เออ
โลละสี่สิบพันผมไปบ่พี่
เอ้า
ไปบ่
บ่จักจะไปขุดมันบ่จักจะไปหา
บ่บ่มื้อหน้าไปมื้ออื่นนี่ไปขุดมันมื้อหน้าชวนเอื้อยไปหา โอ้ยแต่ตอนนั้นน่ะนะผู้หวยแดงพิษบ้านดงผู้ปะ
ไปหาอะไร
เออ
ย่านแล้วหัวแดงกับย่านแล้วคุณมือ
ฮะ เอาอีแล้วบ่อนมันมีหมากไม้หลาย
โจรมันหลาย
อืมโอ้อัน
เออ
หอวันละพองหัวเนาะเข้าไปตะกี้
เออโอ้ยหลายหลาย
ตะกี้บ่ได้ปานนี้เฮ้ย
หาผู้สิขับรถก็
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มัน
อ้าวไหวพี่เด้อ
เอาสิหาผัวให้เอื้อยขับรถแล้ว ไปคอยขับก็ได้ไปคนละช่องกัน
<laughs> โอ้ย
บอกกันมี
เอาซา
นับไปนะ
ขบวนแบบเป็นขบวนคือแต่เก่าเจ็ด
คือตะกี้เนาะ
บ่แล้ว
แปดคนนะโอ้ยพอไปแล้ว
เอาเอาซาเล้งไป
คู่คู่ไผคู่มันตะกี้นะ
โอ้ยซาเล้งมันไปบ่ได้ซาเล้งมัน
มันม่วนได้ก็คือ
อยู่อยู่ใช้ก็เห็นเนาะตะกี้น่ะไปหา
มันไปบ่ได้เพราะว่ามันยังมันทางมาหลอกสกแสกไปน้ำโคกหันเด้
นั่น
เออมันไปบ่ได้ นี่ดอนนี่หลายนั่นปีน่ะเนาะ
เพิ่นเพิ่นเอามันมาให้
ดอนหน้าพ่อตาเด้ดอนนั่นต่อตีใหญ่เนี่ย
เออ
โอ้ยสิว่าพี่น้องไปเอา
พูน
ไว้
<laughs> คันเว้าได้แน่
เนาะไปหลายคนเด้ ไว้ว่าไปปัดป้ามีแต่โอ้บักไงบักไงใส่ขอเสือก็เต็มห้อยบ่แม่นแนวแล้วว่าแน่นี่สิบ่ทันหมู่ มาจีจีกองไว้ในเงามันมาจีตัวนั้นกองไว้ในเงามันทางผู้มันน้ำลังเฮ้อไปมันมากองให้ว้ายพวกไฟนี่แล้วอ่ะ
ฮีโร่เป็นน้องไว้
บ่บ่แม่นหยังมันแผ่นใหญ่มันสะอ้อนมันระว่ามันอยู่น้ำเงาติ้ว
อืม
ไป
เด้มันต่ำน่ะ
อืม
ไปกับมันใหญ่กับบอกร้อนบุกบุกไปไปบุจักกับพี่ประชาบ้านนาวาไปเลยหัวโผล่ ไปจุดใหม่ๆ
<laughs>
ยังเห็นหัว
บอกเป็นตาหน่ายแท้
คนอื่นนะ
จูดใหม่ๆ
อืม
อุ้ย
โอ้ม่วนนี่ได้ข่าวดอนตัวนั้นน่ะ
มาตา
อืม
ดอนนั้น
แล้วผู้แล้วผู้จักบ้านแล้วแล้วบอกไป
ข่าวดอนนั้นน่ะเด้ดอนลืมพระนั่น
ไปก็ บุกกับบักร้อนไป
ดอนลืมพระน่ะยังมียังมีประวัติอยู่ได้เอื้อยเพิ่นลืมพระ มือใหม่ยังกลับไปเอาอยู่
บ่ตะกี้มันระบาดอีหลีได้หาหมากอะนะ
อ๋อโทษม่วนนี่ได้ มันผัดพี่วีจังสีจังสีเนาะ
เออ ตะกี้ไผสิเอา
ว่าเราจีกจีกบานในขั้นสิจีกเอาโลดมาใส่ถุงบัดชะหัวจีกก้องไว้
เออ
อันใต้บ้านน้องบัว
เงานี่จีกก้องไว้เงานี่ไปเก็บน้ำลังพอดีได้สอบหนึ่ง
เออ
ใต้บ้านน้องบัวน่ะกับป้าโคกินไหมลูก
แม่น อีหลายเจ้าก็มีบ่จักเนาะ
เอาของเขาซะก่อนจะไปอะไร
เออ
โลละสี่สิบเอามือละสิบโลก็เอาละสี่แสนไหม
มันก็มีแหละมันหลายปีเลย เขาเขาก็หายังหาหกปีเลยมัน
ว้าย แม่นความโตเฮ้ย
มันก็ใหญ่แล้ว
มันก็ต้องมีเฮาเฮาหลังจากที่เฮาบ่ได้หานี่หาหก
เออ
ก็คือ
ปีแหละ
ก็คือเขาจะจุ่มให้จะกิน
อืม
เอาเฮาเฮาก็หาไปหาเบิ่งเนาะ
เมื่อ ก็จะก็จะรวยแล้วก็จะบอกหาแล้ว
โอ้ย
ก็คือเขาเจ้าคือบ่คือ
พระเจ้า
บ่
สิบ่หา
รวยพระเจ้าบ่หา
แม่นอยู่เขาเจ้ารวยเขาเจ้าบ่อันนั้นได้
แม่นย่างแต่เฮานี่แหละยังบ่รวยไปไปไปว่าปลูกพริกแล้วรีบเร่งเร่งปลูกพริก
อืม
มันก็บอกว่าคนน่ะขาน้ำลังเงินมัน
มาหาหวังใหม่เขาก่อนมา
ปลูกพริกแล้วก็ไปหาหวังใหม่ซะก่อน บ่ไล่กันไปจักสิบมือก็เอานะมือละสี่แสน
อืม
สิบมือก็ได้สี่ล้านโอ้ย
ลงฮอดบ้านนั้น บ้านผาโพสมบ้านยังก็หน้าโพหน้าเพ เข้าไป
ตะโบม บ้านตะโบม
หน้าโพ พุ่น หน้าโพใต้อันบ้านอันน่ะไปไปนั่น
บ้านได้บ่เคยไปก็ได้ไปนะ
ใต้บ้านน้องบัวลงไปนั่นหน้าโพ
เลาะ
แม่
เลาะใช้คล้องกัน
แม่
น้าพ้องน้าว่า ให้ว่าคือยักษ์โคกยักษ์ป่าไม่จะหลอกไปเลย
บ่หมุนอย่างเดียว
อืม
ใต้บ้านน้องบัวไปบ้านหน้าโพพุ่นอ๋อ
จักเบิดยังวะน่ะ อ่าอ่าเฮ็ดกินมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเด้อเตรียมแต่เช้า
เออไปใจไป
ไปขุดมัน
ปัดโท
ขุดมันพี่น้อง
ทำ
มันม่วนได้ขุดมันอันนี้ได้
อืม
อัน
บ่น้ำเสาหลังอยู่เฮ้ยเขา
เล่ายาแซงพุทธอันจะไปกินกรุงเทพ
เออเจ้าสิว่ามันสิม่วนแล้วมันเงียบมันก็บ่ได้น้ำมันท่องเส้น
โอ้ก็บ่ไปเหยียบแล้วน้ำเฮาก็ปืดไป
พุทธจะไปกินกรุงเทพ
อืม
ยาแซง
สิชวนแม่เขามีไปหม่ำหม่ำมันมื้ออื่น
อืม
มื้อฮื้อมื้อหนึ่งก็คันว่างเรียกก็สิชวน
น้ำมันเฮายังมือยังมือ
เอื้อย เอื้อยแม่ต้านสิชวนกับเอื้อยพ่อเขามีก็ชวนกับแม่เขามี
รอรุ่นโลดพี่น้อง เพิ่นสิได้ไปบ่
เนี่ยนี่แหละน้ำมันน้ำมันอ่ะนะ
พ่อเจ้ยก็ชวนกับพ่อเจ้ยต้องเป็นขบวนได้จะหานไปสองเอื้อยน้องบ่หานไปเลย
น้ำมันมันสด ญาตินะบ่
ย่านได้มันสีเย็นๆได้ยามนี่น่ะ
ฮะ กำเต็มกำแล้วนะ
มันบ่คือยามมันนั่นเด้ยามแล้ว
เพิ่นไปขุด
อืม
เขานะ
มันละ มันเหียในลูก
คนบ่เย็นบ่ แต่คุณมันนะ
นี่เอาตัวนี้
เอ้า
โอ้ยผู้มันก็เย็นแล้วมันบ่มีควันคน
เอ้า ผ่านแดนแล้ว
คนอึดอยาก
เออเขาเจ้าสิบ่ออกสวนหมอกสวนมันบ่ยามนี่
มันก็จะออกสวนมันเขานี่แหละยาม
โอ้ยแก้วหมักกินมันบ่ลูก
ไม่ ไปชวนอ้าต้นแล้วไปคันว่าบ่มีหมู่แล้วก็
อืม โอ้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 
บ่อึดนะคนน่ะ
แน่
เอารอรอรุ่นนั้น
ไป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 
ไพ่
มื้ออื่นว่าเพิ่นสิได้ไปหรือบ่
เออ จังว่าจังว่า
มาคิดมันจะตายยังปลูกมันฉันหยอกกันนานน่ะ
ถ้ารุ่นมืออื่น
อี
บ่จักอยากไปขุดมันบ่จักอยากไปหาหมากเด้อไก่
อืมเอา
โยตะกี้โลสิบหกพันนั่นหาจนว่า
ฮะเปิดโลสิบหกพัน
แข่งสอย
อืม
แล้วบ่โลเจ็ดพันกีบ
โลเจ็ดพันกี่แปดพันกี่
โลสิบสองพัน
สิบสองเนาะแม่นนั่นแหละว่ามันขึ้นน่ะ
บ่จำบิดนะเจ็ดพันกีบ
เจ็ดพันกี่
เออ เจ็ดพันกี่พันห้าในใกล้ๆก็เลยเป็นสอบสองสอบ
อืม
มาต่อมาพันแปดเก้าพันสิบพันสิบเอ็ดสิบสอง
ขึ้นสิบสองพันก็หาจนแข่งสอย
อืม ก็ว้าย
อือ
ไกลไปไกลไป
ซุมื้อนี้มันอิหยังมันก็แพง
ไปเลยลูกกระแจเหียจะมาให้
อยู่ทำมันนะบอก ลูกต้องจะมาลงที่เป็นบาปกับเรา เจ้าผู้น้องสาวเนี่ยก็น้ำเอิญเฮ้อ
เพื่อที่ขาย
เฮ้ออยู่หมองเก่าโง่ไปโง่มาคือสิแม่นมีเครือเขาหลง
อืม
เราว่ามาหนนี้ละโง่เราอะ มาหนนี้ละโง่โง่กลับคือเก่านะ ทำทิดแดงนะเด้
อืม อืม
อยู่อันนั้นอันเด้หวยแดงเด้บ่เจ้ยเขาจะเอิ้นทำทิดแดง
มามามา เสียมหน่อยก็ไปเหียจะมาให้
หาอยู่อันห้องอันเก่านะเนาะ
อืม
หักลายอีลี่หมังใหม่อยู่หั่น
อ่ะรอรุ่นอันมื้ออื่นพุ่นแหละพวกสิได้ไปบ่ได้ไปดอกเชื่อโลดร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้นะบ่มีปลาแล้วแล้วตอนนี้นะ
แม่ต้าน่ะมาสิมาหมาชวนแม่คำมีอะไรกะ
พักปลูกมันลายเลย
รอรุ่น รอรุ่นมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องสิได้ไปหรือบ่ไป
ได้หรือบ่ไป
เออ ไปกินข้าวก็เด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งหมดทุกผู้ทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
สวัสดี